พบการกินเจ
รายการ Star Wars Trade Center ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นด่าน Galactic Challenge นะครับ ซึ่ง ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะมียานรบลำหนึ่งที่ชื่อว่า Finalizer ของท่าน General Hux นะครับ มาเป็นคู่ต่อสู้ในวันนี้นะครับ ซึ่งด่านหลักๆที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือ การจะต้องทำเงื่อนไขของภารกิจ Galactic Challenge ให้ผ่านนั่นเองครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 เงื่อนไขด้วยกัน นั่นก็คือ 1. เราจะต้องใช้ยานฝ่ายต่อต้านทั้งหมด 3 ลำ 2 เสร็จสิ้นการต่อสู้ 3 ต้องติดเอฟเฟกต์เยาะเย้ย ให้ได้มากกว่า 3 ครั้งครับ หลังจาก จบเกม โจมตีนอกตาต่อสู้ให้ได้เกิน 10 ครั้งนั่นเองครับ ก็รวมแล้ว 4 อย่างด้วยกัน และยานที่ผมเลือกเล่นนะครับ ก็คือยานของท่าน Admiral Piett หรือ ชื่อยานรบก็คือ Executor ผมอาจต้องเปลี่ยนจากยาน ที่เคยวางไว้ก่อนหน้านี้เป็นยานรบของฝ่ายต่อต้านทั้ง 3 ลำครับ คีย์หลักของ ด่านนี้ครับ ถ้าจะเล่นให้ผ่านจริงอ่ะ คือต้องให้ยานบอสนั้นอยู่รอดตลอดรอบฝั่ง ไปจนถึงกับการที่จะต้องติดเอฟเฟกต์เยาะเย้ยครับ ซึ่ง เหตุผลที่ผมอยากวาง IG 2000 คืออยากให้เอามาเป็นตัวล่อครับ และปล่อยให้ Finalizer นั้นยิงยานบอส ไปก่อนเพื่อที่จะค่อยติดเอฟเฟกต์เยาะเย้ยทีหลัง ช่วงแรกๆคือจะโจมตีให้ แบบติดเอฟเฟกต์ล็อกเป้า ติดเอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เป็น debuff ครับ ทั้งหมด 20 ครั้ง ผมเรียกยาน ของโพดาเมลอนครับ โจมตีแล้วแต่ว่าก็ไม่สะเทือนอะไรเลยครับ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆโจมตีไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ อุ้ยมาสอย IG 2000 เละตุ้มเป๊ะ ผมจะไปแคร์อะไรอะครับ ในเมื่อยานรบยังเหลืออยู่อุ้ยยานของ TIE Pilot นี่โจมตีหนักเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร turn ต่อไปเนี่ยครับจะ ต้องติด เอฟเฟกต์เยาะเย้ยให้กับยานบอสครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อที่จะผ่านเงื่อนไขให้ได้ครับ1อันก็คือ ต้องติดเอฟเฟกต์เยาะเย้ยอย่างน้อย5ครั้ง ดังนั้นเราก็เรียกยาน Save One มา ให้มันล่อเป้าเพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายยานฝ่ายต่อต้านนั้นถูกทำลาย อีกครั้งหนึ่งจบเกม เนี่ยครับผมผ่านทั้งหมด4เงื่อนไขอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ